สวัสดีค่ะ ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซ่บไซตามะแล้วก็อปลุงนะคะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาดูวิถีชีวิตญี่ปุ่นนะคะของเราด้านหลังก็คือ supermarket นะคะ เราจะไปดูกันว่าเรามาใน supermarket เนี่ยมี item อะไรที่เมืองไทยไม่มี แล้วก็พวกเราใช้ชีวิตในการทำอาหารอะไรยังไงกันบ้าง เดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยค่ะ
สนับสนุนโดย โตเกียวเลิฟสตูดิโอ พรีเวดดิ้งที่ญี่ปุ่นโดยคนไทยในญี่ปุ่น
สำหรับ supermarket ที่เรามากันในวันนี้นะคะ สามารถนำกล้องเข้าไปถ่ายได้นะคะ พอเข้ามาในด้านประตูนะคะ ด้านขวามือก็คือจะเป็นรถเข็นพร้อมตะกร้านะคะ ในส่วนของด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นที่ทิ้งขยะอิเล็กทรอนิกส์นะคะ แล้วก็จะเป็นที่ทิ้งขยะทั่วไปพร้อมกับที่ล้างมือก็คือเป็นแอลกอฮอล์นะคะ นอกจากนี้ก็ยังจะมีป้ายโปรโมชั่นนะคะ ที่บอกโปรโมชั่นต่างๆของ supermarket ณวันนั้นๆด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีตะกร้าเล็กๆนะคะสำหรับเด็กน้อยที่จะคอยช่วยคุณแม่ในการช้อปปิ้งใน supermarket อีกด้วยค่ะ อันนี้เป็นเห็ดชิตาเกะนะคะ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็จะขาย หนึ่งร้อย กรัมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด เยนนะ อย่างอันนี้เขาก็ชั่งมาให้แล้วนะคะ อันนี้ก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กรัม สองร้อยหกสิบเก้า เยนรวมภาษีแล้วนะคะ สินค้าส่วนใหญ่ใน supermarket ก็จะรวมต้องรวมภาษี อย่างอันนี้ก็คือเป็น station ในส่วนของสตรอเบอรี่นะคะ สำหรับ สาขาเนี้ยเขาก็ไม่ได้มีแบบตัวเลขบอกความหวานเนาะ ค่ะจากในภาพตัวอย่างนะคะ อันนี้ก็คือเป็นชาร์ตเนาะ ก็จะมีหมายเลข สิบ ก็คือหวาน สิบเอ็ด นี่ก็คือหวานขึ้นมานิดนึงนะคะ สิบสอง นี่คือหวานมาก แล้วก็สำหรับสตรอเบอรี่ที่ขายใน shelf นี้นะคะ ก็ สิบเอ็ดจุดห้า เป็นเลเวลของความหวานเขา ก็คือค่อนข้างหวานเลยทีเดียวนะคะ หนึ่งแพ็คก็อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย ห้าร้อย กว่าเยนนะ อย่างอันนี้ก็คือหมายเลข สิบเอ็ด ก็ค่อนข้างหวานนะคะ อันนี้ร้านนี้จะแพงหน่อยนะคะ ก็อยู่ที่ หกร้อยสี่สิบห้า เยนประมาณนี้นะคะ ในส่วนของผลไม้ชนิดอื่นนะคะ ก็มีแอปเปิลนะคะ แอปเปิลเนี่ยตัวเลขก็จะไม่เหมือนกับสตรอเบอรี่ละ ยิ่งตัวเลขมากยิ่งหวานมาก อันนี้เลเวล สิบสี่ คือหวานมากๆนะคะ ก็อ่าอันนี้ก็คือจะเป็นพีชนะคะ ในส่วนของพีชก็จะมีเลเวล สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ส่วนถาดนี้ก็คืออยู่ที่เลเวล สิบเอ็ด นะคะ ก็ค่อนข้างหวานเลยทีเดียวนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นในส่วนกรุ๊ปขององุ่นนะคะ องุ่นสายพันธุ์เดลาแวร์นะคะ สายพันธุ์นี้จะใช้สำหรับทำไวน์นะคะ ในส่วนขององุ่นเนี่ยก็เป็นผลไม้ที่จัดอยู่ในกลุ่มค่อนข้างหวาน เพราะฉะนั้นตัวเลขของเขาก็จะสูงกว่ากลุ่มอื่นๆนะคะ อย่างในภาพก็คืออยู่เลเวลที่ สิบแปด ก็จัดได้ว่าค่อนข้างหวานเลยทีเดียวนะคะ ต่อมาก็คือเป็นองุ่นสายพันธุ์เคียวโฮนะคะ เป็นสายพันธุ์ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดยามานาชินะคะ เลเวลความหวานของเขาก็คืออยู่ที่ สิบเจ็ด นะคะ ก็จัดได้ว่าค่อนข้างหวานค่ะ แล้วก็จะมีพวกป้าย shelf talker นะคะ ก็จะบอกลักษณะของแต่ละสายพันธุ์อย่างเช่น อามาโอโท โทชิโอโตเมะนะคะ ยูเบนิ อ่าสกายเบอรี่ว่าแต่ละแต่ละสายพันธุ์อะสตรอเบอรี่มันรูปทรงยังไง แล้วก็ที่ญี่ปุ่นนะคะเขาจะมีนมข้นหวานเนาะเป็นแบบเป็นแบบหลอดแบบเนี้ยนะคะ ก็จะแปลกดีเขาจะกินสตรอเบอรี่จิ้มนมนะ ส่วนคนไทยก็พริกเกลือ
Okay. Yeah.
ก็แล้วแต่วัฒนธรรมเนาะแต่ละที่ไม่เหมือนกัน มะเขือเทศนะคะ ที่จะบอกว่ามะเขือเทศที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีหลากหลายสีนะ ไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีส้ม สีเหลือง อืม
Wow.
แล้วก็มะเขือเทศแบบนี้ค่ะ จะบอกว่ามันหวานมากนะคะ นี่ บางคนก็กินสดๆเลย แต่ว่าบางคนก็เอาไปทำแบบ เอ่อ อะไรอะทำอาหารทอดไข่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ นี่จะให้เพื่อนๆดูนะคะว่าผักชีเนี่ยได้รับความนิยมมากๆนะ ที่ญี่ปุ่นเขาก็จะมีผักชีขายด้วยนะคะ อย่างอันเนี้ยก็หนึ่งต้นใหญ่ๆหนึ่งต้นใหญ่ๆหนึ่งแพ็คเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดเยนนะคะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดเยนก็ประมาณสามสิบบาท อันนี้ก็ผักชีเหมือนกัน นี่ก็เป็นผักชีเหมือนกันนะคะ ก็ภาษาอังกฤษเรียกว่า coriander ภาษาญี่ปุ่นเขาก็เขียนผักชีนะคะ อันนี้จะแพงหน่อย ก็ราคาอยู่ที่สองร้อยสิบสี่เยนนะคะ ถ้าในซูเปอร์เนี่ยแล้วเราเจอสติกเกอร์แบบนี้มันหมายความว่าเออขายครึ่งราคานะคะ อาจจะแบบอายุนานแล้วอยู่บน shelf นานแล้วนะคะ นี่แล้วก็อันนี้นะคะ ชื่อว่า Sweet Basil นะคะ ตัวเนี้ยค่ะ ส่วนตัวเราจะใช้แทนใบกะเพรา มันอาจจะหอมไม่เท่าใบกะเพรา แต่ว่าโอเคมันก็ใช้ได้ พอถูกพอไถอยู่เหมือนกัน ก็แพ็คหนึ่งสนนราคาอยู่ที่สองร้อยสิบสี่เยนก็ประมาณหกสิบกว่าบาทนะคะ นอกจากนี้ก็คือนี่เขายังมีแบบ คู่มือสำหรับแม่บ้านมือใหม่นะ ว่าจะทำอาหารเมนูอะไรยังไงบ้างนะ
ในส่วนของ Shelf Talker นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นคลังความรู้นะคะ ที่ให้มากกว่าแค่การอธิบายสินค้า เพราะว่าแม่แม่บ้านมือใหม่เนี่ยก็ไม่มีรู้จะไปเรียนที่ไหนไม่มีใครมาสอนนะคะ ก็ใน supermarket เนี่ยแหละค่ะ ก็สอนเราได้เป็นอย่างดีนะคะ อย่างเช่นวันนี้นะคะ เราอยากจะกินมะเขือเทศใช่ไหมคะ Shelf Talker เขาก็จะบอกเอ๊ะคุณจะกินยังไง กินสดๆเลยก็ได้ หรือจะเอาไปเป็นสลัดก็ได้ หรือว่าจะไปจับคู่กินกับชีสก็ได้ ในส่วนของถั่วเนี่ยนะคะ ก็สามารถกินคู่กับเห็ดก็ได้เอามาผัดก็อร่อย อันนี้ก็เป็นคำแนะนำจาก supermarket นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะวิธีการเลือกอะโวคาโด ถ้าเราไม่ใช่เซียนอะโวคาโดเราก็จะเลือกไม่ถูกใช่ไหมคะ อย่างนี้ก็คือเขาก็จะบอกว่ายิ่งสีเข้มยิ่งอร่อยนะคะ ต้องเลือกลูกดำๆนะคะ ในส่วนของกล้วยก็เช่นเดียวกันนะคะ มือใหม่หัดซื้อกล้วยก็อาจจะเลือกไม่เป็นนะคะ ยิ่งกล้วยเปลือก เข้มมากเท่าไหร่นะคะรสก็จะหวานมากเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็คือเป็นไอเดียนะคะสำหรับการห่อเกี๊ยวซ่านะคะ แทนที่จะจับจีบธรรมดาเราก็มาทำเป็นลูกอม candy ก็น่ารักไปอีกแบบค่ะ
ก็ตรงนี้ก็เป็น station พวก herb ทั้งหลายนะคะ อืม อันนี้ไควาเรไดคอนนะคะ ก็คือเป็นยอดอ่อนของหัวไชเท้านะ ตัวนี้อร่อยมากเลย คนญี่ปุ่นชอบแบบทำโรยสลัดอะค่ะ แล้วก็บางทีก็ใส่ในซุปอะไรเงี้ย อ่า ตัวนี้บรอกโคลีนะคะ เป็นดอกบรอกโคลีก็ใช้กิน กับสลัดเนาะ สาย healthy บรอกโคลีเขาอยู่ตรงนี้ บรอกโคลีจะแพงหน่อยนะคะ จะอยู่ที่ร้อยเยน อันนี้ก็คือบรอกโคลีนะ อืม ที่ญี่ปุ่นเขาจะไม่มีขึ้นช่าย เหมือนอย่างผักไทยเนาะ เราก็จะใช้ตัว celery อะค่ะ เนี่ยเป็นต้นๆแบบนี้ ถ้าถามส่วนตัวราคาแพงไหม ก็ อย่างเนี่ยห่อหนึ่งก็ประมาณร้อยสามสิบเยน ก็เท่าไหร่อ่ะ สี่สิบ สี่สิบ ประมาณสี่สิบบาทนะคะ ก็โอเคใช้ได้อยู่ แล้วก็มีอันนึง อันนี้ผักน้ำ เราเรียกมันว่าผักน้ำนะคะ มิสึ ซึ่งตัวเนี้ยค่อนข้างดีต่อสุขภาพนะคะ ก็คนญี่ปุ่นนิยมใส่ในราเมงในซุปในสลัดนะคะ ก็รสชาติไม่ขมอร่อยใช้ได้ โฮเลนโซนะคะ หรือว่าปวยเล้งนะ ปวยเล้งหรือเปล่า หรือว่าผักโขม ต้องออกตัวก่อนนะ เราไม่ได้ expert เกี่ยวกับทางด้านผัก แล้วก็ทำอาหารไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ก็เป็นแม่บ้านแบบอาศัยครูพักรักจำตาม YouTube เนี่ยนะคะ อันนี้ก็สนนราคาแบบว่าแพ็คหนึ่ง หนึ่งร้อยเจ็ดเยนนะคะ อืม นี่ก็ประมาณนี้ อันนี้โตเหมี่ยว โตเหมี่ยวสมัยก่อน เคยไปกินตามร้านอาหารตามสั่งนะ เป็นร้านข้าวต้มจีนๆน่ะ ที่เมืองไทย จานหนึ่งขายประมาณเกือบร้อย ที่เนี่ยแพ็คหนึ่งหนึ่งร้อยเจ็ดเยนนะคะ โตเหมี่ยว ก็เอาผัดคล้ายๆกับผัดผักบุ้งไฟแดงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ผักชนิดนี้ชื่อว่าคาบูนะคะ ลักษณะหัวคล้ายกับหัวไชเท้านะคะ ก็จะมีขนาดที่กลมนะคะ แล้วก็รสชาติเนี่ยจะใกล้เคียงกันมาก แต่ว่าไม่มีกลิ่นฉุนนะคะ คนญี่ปุ่นจะนิยมนำมาต้มตุ๋น ซึ่งใช้เวลาในการต้มเนี่ยจะน้อยกว่าหัวไชเท้านะคะ หรือว่าบางคนก็จะนำมาทำเป็นผักดองนะคะ ซึ่งส่วนตัวเราเนี่ยเคยกินในส่วนของผักดองก็อร่อยดีนะคะ
อันนี้คือกุยช่ายนะคะ กุยช่ายภาษาญี่ปุ่นชื่อว่านิระนะ ก็ขายแพ็คละ หนึ่งร้อยเจ็ดเยนนะคะ ผักส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดเยน แล้วก็เห็ดเยอะมากมายนะคะ โดยเฉพาะชิตาเกะนะ เห็ดชิตาเกะเนี่ย อันนี้ก็คือเป็นเห็ดสด มันจะไม่ค่อยหอมเท่าไหร่ แต่ว่า ก็อร่อยดี แต่ถ้าจะเอาแบบกลิ่นหอมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คงต้องไปซื้อแบบว่าเห็ดหอมแห้งเนาะ อันนี้ก็สนนราคาสองร้อยเยน อันนี้เห็ดเข็มทองนะคะ แล้วก็
เห็ดบูชินาเมจิมีสรรพคุณช่วยลดคอเลสเตอรอลและระงับอาการโรคหลอดเลือดแข็งตัว ซึ่งเป็นสรรพคุณรักษาโรคเฉพาะที่เหมาะสำหรับคนวัยกลางคนเป็นอย่างยิ่งนะคะ
เป็นเห็ดสารพัดเห็ดเลย ไอ้ไมทาเกะเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันคือคล้ายๆกับเห็ดนางฟ้าบ้านเราหรือเปล่านะ ต้องออกตัวก่อนว่าเราไม่ expert ทางด้านเห็ดนะ แต่ว่าเวลาทำต้มยำอะไรอย่างเงี้ย เราก็มาซื้ออันนี้มันก็โอเค อร่อยดีใช้ได้นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ก็คือเอริงกินะคะ ก็คือเป็นเห็ดต้นใหญ่ อย่างอันเนี้ยแพ็คหนึ่งก็ประมาณ เก้าสิบ เยน ก็ยี่สิบกว่าบาท ก็ได้มาสองต้นนะ เวลากินก็สไลด์บางเชียว อืม อ๋อ แล้วก็มีอีกอันนึง น่าสนใจมากนะคะ อันนี้คือถั่วฝักยาวนะคะ ในภาษาญี่ปุ่นชื่อว่าอิงเกนเนาะ อย่างอันเนี้ยแพ็คหนึ่งสองร้อยสิบสี่เยน ก็ประมาณหกสิบกว่าบาท คือถั่วฝักยาวที่ญี่ปุ่นมันจะไม่ยาวสมชื่ออะ แล้วก็อย่างคนญี่ปุ่นเขาไม่กินแบบดิบ เวลาไปเมืองไทยเขาแบบเฮ้ยว้าวมาก ทำไมคนไทยกินแบบว่าถั่วฝักยาวดิบได้ และส่วนอันนี้นะคะ อันนี้ก็คือโกยะเนาะ ก็คืออ่ามะระของคนญี่ปุ่นนะ มันก็จะเป็นแบบตาถี่ๆเล็กๆอะนะคะ เราเคยกินครั้งหนึ่งรสชาติจะไม่ค่อยขม แต่ว่าเราก็ล้างกับน้ำเกลือ เอาไปขยำกับเกลือนะคะ แล้วก็กิน ตัวนี้คือยามาอิโมะนะคะ คนญี่ปุ่นเขาจะเอาไปขูดๆ มันก็จะเป็นแบบเมือกเมือกสีขาวๆอะค่ะ เขาก็จะมาโรยกับกินกับเอ่อซูชิก็ได้ บางคนก็ใส่ในพวกอุด้งโซบะนะคะ นี่อันนี้ต้นหอมญี่ปุ่น
ต้นหอมญี่ปุ่นนิยมนำมาซอยเป็นเส้นฝอยใช้โรยตกแต่งอาหารใส่ในราเมน หรือบางครั้งก็สับละเอียดใช้เป็นส่วนผสมในการปรุงอาหารต่างๆ เช่นเกี๊ยวซ่า บางทีก็หั่นเป็นท่อนๆนะคะ ใส่ต้มผัดหรือย่างกับไก่ ส่วนใบสีเขียวก็จะนำไปซอยละเอียดผสมในเครื่องปรุงอาหารต่างๆ หรือบางครั้งก็จะนำไปต้มกับน้ำซุปเพื่อให้มีกลิ่นหอมและรสชาติก็จะดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ ในส่วนของสรรพคุณก็ดีงามนะคะ เพราะว่าช่วยป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ ลดคอเลสเตอรอล ลดความดันโลหิต มีโพแทสเซียมช่วยในการขับปัสสาวะขับกรดยูริกด้วยค่ะ
อันนี้วาซาบิสดนะคะ วาซาบิสด อืม เขาก็จะไปฝนฝนกันเนาะ อันนี้ป้ายครึ่งราคาก็แบบลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า ส่วนอันนี้ใบโอบะนะ ใบโอบะก็คือเป็นใบที่เขากินกับพวกซูชิอะค่ะ แรกๆมาเราก็ไม่ค่อยชอบหรอก กลิ่นมันจะแบบฉุนๆหน่อย แต่พอกินกินไปเอออร่อยดี ส่วนอันนี้ก็คือเป็นขิงนะคะ ขิงที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะจะใส่ถุงมาแบบนี้ จะไม่มีแบบแห้งๆอ่ะ ก็เป็นขิงประมาณนี้มาเลยนะคะ อันนี้เราพาเพื่อนๆมาดูกระเทียมกันดีกว่านะคะ กระเทียมที่ญี่ปุ่น อันนี้เป็นกระเทียมแบบไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นกระเทียมพรีเมียมนะคะ เป็นกระเทียมที่แบบราคาถูกสุดแล้วแหละ ไม่แพงมาก ก็สามลูกใหญ่ๆ สามลูกใหญ่ๆหนึ่งร้อยเจ็ดเยนนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นกระเทียมพรีเมียมนะคะ ก็ เราไม่รู้ว่าทำไมมันถึงแตกต่างกันเนาะ อืม อันนี้ลูกเดียวร้อยสามสิบแปดเยน อันนี้มันหวานญี่ปุ่นนะคะ อืม มันหวานญี่ปุ่น ส่วนอันนี้ซาโต้ อ่า เขาเรียกอะไร ซาโต้อิโมะ เรามีความรู้สึกมันคือ มันคือเผือก ส่วนอันนี้คือโกโบะนะคะ โกโบะก็คือเป็น รากไม้ชนิดหนึ่งนะคะ มันก็จะมีหลายแบบนะ แบบยาว โกโบะเนี่ย เพื่อนคนญี่ปุ่นเคยแนะนำบอกว่ากินตอนแบบท้องผูก หรือว่ากินช่วงหน้าหนาวก็จะทำให้แบบขับถ่ายดีนะคะ ส่วนอันนี้ ฟักทองนะคะ ในภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าคาโบชะ ฟักทองญี่ปุ่นอ่ะจะค่อนข้างรสชาติหวาน แล้วก็สีจะเข้มๆ ราคาก็ เราว่าไม่ค่อยแพงก็กินได้ ส่วนตัวชอบซื้อเอามาทำบัวลอยฟักทองนะคะ หรือว่าแกงบวชฟักทองบ่อยๆ อืม แล้วก็มะเขือม่วงจ้ะ ที่ญี่ปุ่นจะไม่มีมะเขือยาวนะคะ ก็จะมีเนี่ยค่ะ มะเขือม่วง ก็ชื่อว่านัสึนะคะ ก็ถุงหนึ่งประมาณหกสิบบาท สามลูก นี่อันนี้คือไฮไลท์เลยนะคะ ก็คือไดคนนะคะ ไดคนหรือว่าหัวไชเท้านะคะ บางคนก็เรียกว่าหัวผักกาด คือของที่ญี่ปุ่นเนี่ยขนาดแบบ ใหญ่มากนะ ใหญ่มากจริงๆถ้าเทียบกับมือเนี่ย คือ ขนาดจัมโบ้อะ แล้วเขาก็จะมีแบบสีเขียวกับสีขาวใช่ปะ ในส่วนของตัวสีเขียวเนี่ยค่ะ มันจะรสชาติค่อนข้างหวาน ส่วนใหญ่ก็จะนิยมเอาไปทำพวกน้ำซุปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนหางเนี่ยเขาบอกว่ารสชาติมันจะค่อนข้างเผ็ด แต่เราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเผ็ด แต่ว่าถ้าไปทำอาหารพวกตุ๋นที่แบบต้องใช้เวลานานอ่ะ ให้ใช้ส่วนหางจะดีกว่า เขาก็จะมีแบ่งขายนะคะ บางคนเขาแบบ ไม่ได้กินทั้งทั้งหมด ทั้งเขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ได้กินหมดทั้งทั้งแท่งอะค่ะ บางคนก็จะกินเป็นส่วนๆ เขาก็จะตัดขายแบบส่วนหัวกับส่วนหาง เนี่ยเท่าที่เราดูนะ ส่วนหัวเนี่ยเหลือประมาณห้าชิ้นนะ นอกนั้นหางหมดเลย แสดงว่าหัวเนี่ย ฮอตฮิตนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นแตงกวานะคะ แตงกวาญี่ปุ่น เขาขาย อ่า ลูกละ หกสิบสาม เยนนะคะ หกสิบสาม เยนเท่าไหร่อ่ะ หกสามสิบแปด เออ ประมาณเกือบยี่สิบบาทนะคะ แตงกวาญี่ปุ่นน่ะ เปลือกมันจะค่อนข้างบางเนาะ แล้วก็จะมีแบบพวกจุดๆๆอย่างเงี้ยค่ะ วิธีการ วิธีการทำแตงกวาก่อนกิน คนญี่ปุ่นส่วนใหญ่ก็จะใช้เกลือ เอาเหมือนเอาเกลือมาขัดขัดถูถูที่ผิวแตงกวาก่อน แล้วก็ล้าง แล้วก็ค่อยกินนะคะ เขาว่ากินกันทั้งเปลือก ไม่ค่อย ไม่ค่อยปอกเปลือก ส่วนอันนี้ก็เป็นแบบ แบบแพ็คมาแล้วนะ ก็ราคาไม่แพงมาก ประมาณหนึ่งร้อยเยน
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ